คุณแม่นั้นนี่นักเลงมากคุณแม่นี้แบบคือนัทเนี่ย
ครับ
ช่วงที่ทำงานคือหาเงินได้ตั้งแต่เด็กใช่ไหมตั้งแต่ 13
ครับ ครับ อืม
ถ่ายแบบอะไรมาแบบได้เงินถ่ายสมัยก่อน
ครับ เยอะนะ
หนังสือไว้น่ารักอะไรเงี้ยได้เงินสดทีแบบเป็นปึกๆเลยอย่างเงี้ยค่ะซื้อรถเองซื้ออะไรได้เลยซื้อรถคันนึงเป็นล้านได้เลยแล้วก็พอช่วงที่ให้เงินคุณแม่เนี่ยเราก็จะแบบแม่เอาตังค์ให้เงินแกก็ดีเดี๋ยวแม่จะเก็บเข้าแบงค์ให้แบบนี้แบบนี้นะลูกเดี๋ยวแม่จะซื้อนี้เก็บไว้ให้อะไรเงี้ยแล้วมีอยู่วันหนึ่งหรือช่วงหนึ่งอะที่เป็นน่ะก็จะแบบอ่ะแล้วแม่บ่นอะไรสักอย่างเหมือนเขาพูดเสียงดังๆเหมือนพูดบ่นไปบ่นมาเราก็เลยแบบเอาตังค์อ่ะเราก็บอกอ่ะไปจะได้หยุดพูดเขาโกรธมากอ่ะ
ครับ ครับ ว้าว ครับ ครับ โอ้โหเฮ้ยมันน่าโกรธมากนะเป็น่พ่อแม่โดนเข้าไปอย่างนี้
ใช ถูกต้องเขาก็เลยพูดบอกว่าเอาเงินของเธอเก็บไปเลยฉันไม่ต้องการ แล้วอย่าทำตัวแบบนี้
โอ้โห
อย่าคิดว่าตัวเองวิเศษอย่าคิดว่าตัวเองหาเงินได้แล้วเธอจะเอาเงินมาฟาดฉันฉันมีศักดิ์ศรีฉันไม่เอาเงินของเธอ คือเขาพูดแบบแรงอะแต่พูดด้วยน้ำเสียงที่แบบหนักแน่นเราแบบ
ครับ อืม
จึกเลยแบบ ขอโทษแม่ <laughs> จะไม่ทำอีกแล้วอะไรเงี้ยคือ อย่าทำนิสัยแบบนี้
อืม
แบบ คือต้องแบบ ไม่เหลิงอะ
ครับ
ไม่คิดว่าตัวเองแบบมีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้หรือคิดว่าตัวเองมีอำนาจ
อืม อืมครับ ครับ
มีชื่อเสียงมีอะไรอย่างนี้แล้วบอกแล้วอยู่ต่อไปทำตัวอยู่ข้างนอกทำแบบนี้ไม่ได้อีกหน่อยเธอดังได้เธอก็ดับได้
ครับ อืม
โอ้โหพูดแต่ละคำนี้แบบ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พอจำได้ไหมครับ
ประมาณ16ค่ะ15 16
เข้าไปติดตามชมกันได้ที่ช่อง YouTube อุ๋ยบุดด้าเบลส ฝากเข้าไปกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ